Sand dune ทโตริ sand dune ทโตริเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาถือว่าเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นทะเลทรายของญี่ปุ่น แต่เฮ้ยจริงๆเนี่ยถ้าสำหรับเราซึ่งเราไปทะเลทรายใหญ่ๆ อย่างในจีนในอเมริกาในแอฟริกามาแล้วเนี่ยมันไม่ถึงกับเป็นทะเลทรายหรอกทโตริเนี่ยมันเป็นเรียกว่า
ครับ
sand dune หรือว่าเป็นเนินทรายขนาดใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเนินทรายขนาดใหญ่ที่มันก็ใหญ่มากอะครับเพราะว่าความยาวของทโตริเนี่ยมันจะมีความยาวถึงประมาณ สิบหก กิโลเมตรพี่เกิดเราก็กว้างเนี่ยสองกิโลเมตรเพราะมันใหญ่นะครับมันใหญ่มากทีเดียวแล้วก็มันมาจากทรายที่ทับถมกันมาเป็นแสนแสนปีไอ้ทรายที่ทับถมตรงเนี้ยมันมาจากไหนมันมาจากทรายที่เป็นตะกอนจากแม่น้ำ
ไกลอยู่ ครับ
คือตรงบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่ไหลลงสู่ปากอ่าวที่ทะเลตรงจุดที่ทโตริมันก็เลยกลายเป็นดูนทรายที่มีขนาดใหญ่มากๆตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนทะเลทรายเขาก็จำลองบรรยากาศเหมือนทะเลทรายท่านที่ไปเที่ยวแล้วอยากขี่อูฐก็สามารถขี่อูฐได้เขามีอูฐให้ขี่ด้วยนะครับขี่อูฐลุยทะเลทรายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไปเดินเล่นชมวิวของทะเลทรายมันก็จะแตกต่างกัน
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเราไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีทรายของทโตริก็เปลี่ยนสีนะพี่เธอ
อืม
เพราะว่าทรายมันมีการลมพัดแล้วก็เปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนตลอดเวลาเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนทรายของที่ทโตริเนี่ยก็จะสีไม่เหมือนใคร